สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek ครั้งนี้เราอยู่กับเกมนะฮะใหม่เลยล่าสุดเลยนะฮะไม่รู้ล่าสุดหรือเปล่าฮะเพิ่งโหลดมาเมื่อกี้ล่าสุดสำหรับเรานะฮะมันน่าจะมีมานานแล้วนะฮะเกมนี้ชื่อเกมว่า Exiles นะฮะ Exiles นะประมาณเนี้ยฮะแปลว่า คล้ายๆกับการเนรเทศออกไปนั่นเองนะฮะเรามาดูดีกว่าว่าเกมนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ New Game โอเคเรามาเริ่มกันใหม่เลยฮะ นะนี่ก็อาจจะ ASUS Zenfone 3 Laser นะฮะก็จะมีโปรแกรมอัด นะฮะคลิปในเครื่องเลยนะฮะ
In the long years since we left Earth behind, we found new planets to call home.
นานมาแล้วตั้งแต่เราทิ้งโลกไว้ เบื้องหลังเราได้พบดาวดวงใหม่ที่เราเรียกว่าบ้าน บินไปละ
But it wasn't always as easy as we had hoped.
แต่มันไม่ได้ง่ายอย่างที่พวกเราหวังไว้หรอก
Aurora 9, Earth year 2375.
Aurora 9 ปี 2375
Delta Rover, acknowledge.
Delta Rover ทราบ รับทราบ น่าจะเป็นรับทราบนะ นี่คือ Delta Rover เหรอ
We've received a distress call from Mining Site 7. Are you available to assist?
เรารับสายจาก เหมืองนะ น่าจะเป็นเหมืองนะฮะ เอาไม่ทันละ รับทราบเรากำลังไป น่าจะเป็นเหมืองนะฮะ ตัวหนังสือมันค่อนข้างเล็กนะฮะสุดกระตาไม่ค่อยจะดีละ แก่ละ
So, you must be the new recruit.
เอาละ เจ้าคงเป็นเด็กใหม่สินะ
I understand you just finished up at the academy.
ฉันเข้าใจ นาย นะฮะ เราจะมาเรียนรู้ กันให้เสร็จเลยนะฮะ
Tell me about yourself.
มาบอกหน่อยสิว่านายเป็นใครนะฮะว่ามาบอกตัวเองนั่นแหละนะฮะเราก็เลือก เป็น เมลนะฮะผู้ชาย นะฮะ ก็จริงๆสามารถที่จะเลือก ดูซิเอาใหม่เมล นะฮะ โอเค Identity ฮะก็คือคล้ายกับให้เลือกใบหน้าฮะนี่หน้าอะไรเนี่ย เหมือนโจรเลย ต้องมีแค่นี้อ่ะมีหน้าแค่นี้ เอามีหลายแบบนะ แต่ละหน้าเอานี่แหละเอาหน้าปกตินี่แหละ นะฮะตอนนี้เหมือนเราจะเลือกตัวของ profession ได้แค่อันเดียวนะฮะเลือกแค่ soldier นะฮะเป็นทหารอย่างเดียว เลือกอื่นไม่ได้โอเค
Well, looks like we'll be working together today.
เอาละ ดูเหมือนเราต้องทำงานร่วม กันแล้วนะวันนี้
My name's Anderson.
ผมชื่อแอนเดอร์สันนะ
I'll watch your back, rookie. You watch mine.
ผมจะคอยระวังหลังให้คุณนะเจ้ามือใหม่
We'll both be heading home in no time.
คุณดูระเบิดนะใช่ไหมไม้ระเบิดไม่ใช่แล้วมันเร็วไหนเนี่ย ไม้ตัวนี้อาจจะเป็นระเบิดนะฮะ ได้ มาแล้ว นะฮะแปลผมแปลผิดต้องขออภัยด้วยนะฮะ Use power cells to recharge enemy weapons เขาบอกว่าให้ใช้ power cell เพื่อจะ recharge อาวุธของ อาวุธ อ๋อ เหมือนใช้ power cell ในการเหมือน recharge พลังงานให้กับอาวุธ Touch and swipe lower left side on the screen to move forward and backward เขาบอกว่าให้แตะทางซ้ายนะฮะเพื่อขยับซ้ายขวา โอเค อันนี้คือเขาบอกให้แตะตรงจอนะฮะเพื่อหมุนซ้ายหมุนขวา โอเค Touch special button to use special ability ฮะ ว้า เอฟเฟกต์ดีนะ อันนี้เป็นกระโดดฮะ tap to jump นะฮะ กระโดดดึงๆ โอเค แล้วก็ tap camera ตัวนี้เพื่อสลับมุมมองนะฮะ นี่ฮะก็จะเป็นมุมมองแบบ ธรรมดาดีกว่า วิ่งไปละ ยังไงดี อย่าบอกนะเป็นผีลุกขึ้นมา
Looks like a hugger sting killed this miner.
ดูเหมือนว่า จะมีคนฆ่าคน
He must have sent the distress signal before he expired.
เหมืองนะ ไม่ให้ละ
Keep your eyes open, rookie.
Keep your open ฮะระวังเปิด
This can get dangerous in a hurry.
ตาตลอดนะเจ้ามือใหม่ อันตรายแน่นอนที่นี่ประมาณนี้นะฮะ คันนะฮะ เกาแขนไปด้วย โอเค แล้วฉันจะไปทางไหนดีเนี่ย ทางนี้เหรอ โอ้วิ่งเร็วมาก Tap the button to fire โอเค โอเคฮะ เราจะเข้าไปยิงกันแล้ว เกมนี้ก็ดูแล้ว เอฟเฟกต์นี้ดูดีเลยทีเดียวนะฮะ Oh my god elevator นะฮะแปลว่าลิฟต์นะฮะ ขึ้นมาที่ถ้าเกิดว่าเทียบเกมนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห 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 อือหือ โอ้โห ตาลุงช่วยยิงหน่อยดิ อะไรเนี่ย ตาลุงไม่ช่วยยิงเลย เอฟเฟกต์ตัวนี้เกมนี้ก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะ ก็รายละเอียดอะไรต่างๆก็ทำได้สนุกดี แล้วฉันจะไปทางไหนล่ะ แอนเดอร์สัน คุณบอกอะไรผมหน่อยสิ แอนเดอร์สัน คุณไม่บอกอะไรผมเลยเหรอ แอนเดอร์สัน ผมไปทางไหน ผมทำอะไรแล้วผม นั่นไง ว่าแล้ว ขอบคุณมาก แอนเดอร์สัน นี่อะไร ยังไง เฮ้ย นี่ฮะ ตายซะให้รู้รอด ก็แตะข้างบนนะฮะเพื่อเหมือนกับเปลี่ยนกระสุนนะฮะก็มีชาร์จพลังฮะเห็นเปอร์เซ็นต์ไหมค่อยๆหมุนโอเค ฉันเจอตัวอะไรเนี่ย มาละ
Hang back a sec. I'll take a look.
อยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวฉันขอไปดูประมาณนี้นะ hang back ก็คล้ายกับอยู่ข้างหลังไว้ป่ะเนี้ย
It looks like the queen abandoned her nest.
ดูเหมือนว่าเจ้าราชินีได้ทิ้งรังไว้แล้วนะ abandon เวลาทิ้งนั่นไงทิ้งรังเต็มหน้าเลย อ้าวแอนเดอร์สันตายเลยเหรอ เอ้า โถเจ้าแอนเดอร์สันน้อย ทิ้งฉันไว้เพียงลำพังเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆฉันยังเล่นไม่เป็นเลย อย่าเพิ่งทำอะไรฉัน <laughs> ฉันเล่นไม่เป็นเลย อย่ายุ่งกับฉัน ตายซะ โอ้อ่อนขนาดนี้แอนเดอร์สันตายได้ไงเนี่ย นี่ฮะก็เกมนี้สำหรับใครนะฮะที่อยากจะลองเล่นนะฮะก็ดูแล้ว เป็นเกมที่สนุกนะฮะแล้วก็มีโฆษณาด้วย อ่ะนะฮะเดี๋ยวเราก็ทิ้งไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะสำหรับเกมนี้ใครอยากเล่นก็ไปโหลดได้เลยนะจ๊ะ